ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้นะฮะสำหรับเช้าวันนี้ครับวันหยุดนะฮะที่ เขตหลงฐานครับเถาหยวนนะครับก็วันนี้ครับมากับ เพื่อนนะ2คนนะครับก็มาเดินตลาดสดที่ หลงฐานกันนะครับดูบรรยากาศช่วงเช้าๆวันนี้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันครับ ตลอดเส้นทางตัวนี้นะครับเป็นเรียกว่าย่านธุรกิจของเขาเลยนะถ้าเปรียบแถวเมืองไทยก็อาจจะเป็นแถว ในตัวเมืองจังหวัดของเรานะครับก็ อาจจะมีการขายของในช่วงของตลาดเช้าๆนะฮะเยอะมากนะครับก็วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ3วันนะฮะ เสาร์อาทิตย์จันทร์ก็จะมีคนมาใช้จ่ายใช้สอยกันตรงนี้นะฮะจะเห็นว่า ตลอด เส้นทางถนนนะครับก็จะมีผู้คนมาซื้อของเยอะมากวันนี้นะครับ ไปดูบรรยากาศด้านในกันครับ นะก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะเพราะว่า เรียกว่าเดินไปเบียดกันนะเพราะว่าเราก็ เดินไปด้วยแล้วก็ ถ่ายไปด้วยนะฮะ วันนี้มากัน ถ้าจริงๆมากัน3คนนะครับ อีกคนหนึ่งก็ไปธุระนะเราก็เลยมาเดินกับน้องอีกคนหนึ่ง นะครับนี่ก็เป็นผักน่าจะเป็นผักที่ปลูกเองนะฮะเขาก็นำมาขายวางขายเหมือนกัน นะครับตลอดเส้นทางนั้นก็แบบจะเสียงดังอยู่นะเพราะว่า จะมีการ เขาเรียกว่าเรียกลูกค้านะครับเป็นภาษาจีนเนาะ นะเหมือนว่าเข้ามาดูก่อนอะไรเงี้ยนะครับพยายามติดตามพยายามบอกกันอยู่นะ ไปดูครับไปดู อันนี้น่าจะเป็น ซอยอาหารสดนะอยู่ทางซ้ายมือ นะเดี๋ยวเราจะเข้าไป คนเยอะมากครับวันนี้คนเยอะ นะอย่างที่บอกครับมันเป็นวันหยุดของเขาด้วยเนาะเสาร์อาทิตย์จันทร์นะก็จะคนเยอะแล้วก็ช่วงที่ผมมานี้อยู่ประมาณสัก9 โมงเช้านะ9 โมงเช้า นะครับอากาศช่วงนี้ที่ หลงฐานประเทศไต้หวันนะครับนะเขตเถาหยวนเนี่ยนะฮะมีพายุนะฮะ3 วันที่อยู่เนี่ยนะครับมีพายุเข้าเนี่ยทำให้หมอกหนานะครับแล้วก็บรรยากาศก็จะครึ้มๆแบบนี้ครับ แล้วก็อากาศจะเย็นนะเพราะว่า ดูจากทุกคนใส่เสื้อแล้วพอสมควรครับ ผลไม้สดๆหลายอย่างนะครับไม่โดยเฉพาะผักสดอะไรเนี่ยสดมากเลยนะ แล้วก็ผลไม้โดยเฉพาะสตรอเบอรี่นี่โห ใครที่ชอบนี่ เรียกว่าเป็น ที่ที่หนึ่งที่เหมาะกับมาซื้อของกินนะ ตลอดเดินทางเราก็ไปดูเรื่องของอาหารทะเลเขานะครับก็ต้องบอกว่าอาหารทะเลบ้านเขานี่ถูกกว่าบ้านเรานะครับเพราะว่าเขาก็ติดทะเลเนาะไต้หวันก็เป็นเกาะนะครับ รู้สึกว่าราคากุ้งนี่อยู่ที่160หรือ ไม่แพงนะครับนะเริ่มต้นที่100 บาทนะโลนึงนะ แล้วก็มีแบบเป็นแพ็คเนี่ยอย่างตัวนี้ก็คือเป็นปลาแซลมอนนะฮะ เป็นชิ้นละ100นะครับคือทุกชิ้นเลยนะ แพ็คไว้เลยนะครับขายง่ายๆนะก็ เสียงดังครับเสียงดังเพราะว่าตามสไตล์ คนไต้หวันก็จะเชิญชวนเนาะเรียกลูกค้า นะครับนี่จะเป็นหอยนะหอย ที่ผมเดินเข้ามาตรงนี้นะครับจะเป็นโซนของ อาหารทะเลนะครับ ก็จะคนเยอะครับวันนี้เดินยากมากลำบากมาก นะเบียดเสียดกัน ตลอดเส้นทางก็จะอาจจะภาพขยับขยับไปหน่อยนะเพราะว่าเราต้องไปเบียดกันเดิน นี่ฮะอาหารทะเลเขานะ100 บาทเห็นไหมครับ100กุ้งก็ไม่แพงนะครับอันนี้เต่านะมีปลาไหลด้วยนะ มีปลาไหลด้วย นะครับส่วนมากเขาจะทำสำเร็จนะก็พร้อมปรุงอาหาร พวกผักก็มีเช่นเดียวกันนะครับผักที่แบบเป็นแพ็คๆเหมือนบ้านเรานะอย่าง3อย่าง20อะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าเขาอาจจะแพ็คเป็น ถุงหนึ่งถุงละ50นะครับก็เดินดูเมื่อยเลยวันนี้เพราะว่าไกลมาก นะครับตลอดเส้นทางนี่ เยอะเยอะพอสมควร อันนี้สตรอเบอรี่ นะครับที่เป็นสตรอเบอรี่ สดนะตัวนี้สดลูกใหญ่ด้วย แต่ว่าราคานี่ไม่ได้ถามนะเพราะว่า น่าจะเขากำลังคุยกันอยู่ ไปครับยังไม่หมดนะเพิ่งเข้ามาได้แค่2ซอยเอง มาต่อที่ซอยตรงนี้นะเห็นนี้ก็คุ้นๆเลยข้าวโพดต้มฮะ ก็มีฮะ นี่ กินนี่นึกถึง ประเทศไทยเลย
ประเทศไทยมีกี่ประเทศ
เยอะครับเยอะครับค่อยๆไป นี่ฮะ ตอนแรกผมนึกว่ามองไกลๆเหมือนแอปเปิลมากเลย แดงมากสดมากลูกใหญ่ด้วย นะครับลูกใหญ่ด้วย ชมไปเรื่อยๆครับเพราะว่าตลาดกว้างมากครับแล้วก็ใหญ่มากพอดีผมก็เดินเข้าซอยนี้ออกซอยนู้นนะฮะนี่ก็จะเป็นเหมือนแบบเหมือนบ้านเราอะเทสสินค้านะ จะมีเหมือนเซลล์อะเซลแมนนะก็ประกาศ เชิญชวนอยู่นะ ตอนเช้าๆจะพลุกพล่านหน่อยนะครับคนพลุกพล่านนะที่นี่ แต่เมื่อเรื่องของมาตรการโควิดเขาก็ โอเคนะฮะมีการคัดกรองอะไรต่างๆนะครับ แล้วคนที่นี่เขาก็เคร่งครัดมาก นะครับ นะดูผักผลไม้ครับถ้าเราผ่านมาจะเห็นสดมากสดมากผักใหม่ๆเลยนะ แล้วคนเยอะมากครับ ดูจากการที่เขาสวมเสื้อผ้านะอากาศที่นี่ หนาวเย็นนะโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ ครับหลังจากที่ออกจากตลาดมานะครับ ก็ น้องนะฮะน้องที่มาด้วยกันวันนี้เขาเลี้ยง KFC นะฮะก็ขอบคุณน้องด้วยครับ วันนี้ก็เลยมา ทาน KFC กันนะครับ ไม่มากครับซื้อแค่ 2 ชุดแล้วก็ทานที่นี่เลยนะฮะ ทานเสร็จแล้วเราก็ จะต้องเดินกลับนะ ไปที่ หอพักของเรานะเพื่อจะรอรถบัสนะฮะผมบอกก่อนผมมารถบัสนะครับวันนี้นะมินิบัสนะก็นั่งรถมินิบัสมานะครับ ก็มีคนมา เยอะเหมือนกันนะครับ KFC นะครับคนเยอะนะ ครับนี่ครับหลังจากที่ผมไปซื้อมานะฮะแล้วเราก็รอบัตรคิว นะครับบัตรคิวก็จะขึ้นที่หน้าจอตรงนู้นนะฮะตรง ที่มี Food Panda นะฮะก็จะมีบัตรคิวของเรารออยู่นะเรานะฮะตรงจอแดงๆนะครับ เราก็รอบัตรคิวนะว่าเมนูของเราเสร็จเมื่อไหร่ก็จะเรียกนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอกันอยู่นะฮะก็น่าจะใกล้แล้วครับ เพราะว่าเขาทำเร็วอยู่นะหลายคนด้วย ได้มาแล้วครับสำหรับไก่ของเราวันนี้นะฮะก็สำหรับกองทัพต้องเดินด้วยท้องวันนี้นะมากับน้องคนนี้นะ ก็วันนี้ครับคงจะ พอแค่นี้ก่อนนะเพราะว่าเราเดินกันมาพอสมควรแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็ต้องกลับแล้วฮะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องด้วยขอบคุณมากนะครับยังไงก็ฝากช่องด้วยครับขอบคุณครับ